สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิว Battle สั้นๆนะครับ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับของเจ้าหูฟัง 2 รุ่นนะครับ ที่ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆเลย ก็คือตัวแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Tribit นะครับ ตัวนี้เนี่ย Xfree Go นะครับ ตัวนี้ที่ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ต่อมาจากเจ้าตัว Xfree Tune ซึ่งตัวนั้นเนี่ยได้รับความนิยมแบบ เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าหาในไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควร แต่ว่าพอ เจ้าตัว Xfree Go เนี่ยหาได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีน้องๆเขาเอาเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เลยสามารถหาเจ้าตัวแบรนด์นี้ได้ง่ายขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็ซื้อ จากต่างประเทศมาเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตัว Mpow นะครับ เป็นตัวที่จะมาสู้กันนะครับ เป็น Mpow รุ่น 059 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไปดูในเว็บไซต์ของ Amazon นะครับ ก็จะรู้ว่า มันดังมากนะครับ ขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่นานพอสมควรเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้ง2ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ถือว่าสูสีกันมากๆนะครับ คือเอาเป็นว่าใน งบเนี่ยประมาณไม่เกิน 1,500 บาทเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยวันนี้จะมาฟันธงว่าตัวไหนคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการรีวิวครั้งนี้ของผมเนี่ยคือเป็นการใช้งานจริงนะครับ คือไม่ได้เป็นเหมือนกับ audio file หรือว่าโอ้โหเน้นที่เสียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือผมเน้นทุกๆอย่างเลยจากการสวมใส่รู้สึกสบายไหมอันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้คือซื้อเองใช้เองไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้น ก็เริ่มต้นก่อนนะครับ ถือว่าการใส่สบายดีกว่านะครับ ตัวทั้ง2ตัวนี้เนี่ยถือว่าใส่สบายใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ แต่ในเรื่องของแพดหูฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันนิดนึงนะครับ คือเจ้าตัว Xfree Go เนี่ยนะครับ คือที่ผมบอกรีวิวไปเนี่ย คือตัวแพดของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลึก พอสมควรนะครับ ลึกพอสมควร แต่ว่าถ้าเทียบ กันจริงๆเนี่ยเจ้าตัว Mpow เนี่ย นะครับ จะมีความแพดที่ค่อนข้างที่จะลึกกว่านะครับ แล้วก็สามารถเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับ เสียงไม่หลุดลอดออกไปด้านนอกเยอะนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถป้องกันเสียงจากด้านนอกเข้ามาได้ด้วย ถ้าเน้นเรื่องความใส่สบายเนี่ยนะครับ ผมให้เจ้าตัว Mpow นิดนึงนะครับ เพราะว่าแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของ clamping force นะครับ ตัว clamping force เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการบีบนะครับ เวลาเราใส่นานๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันล้าหูหรือว่ามันบีบหูหรือเปล่านะครับ ส่วนเจ้าตัว Xfree Go เนี่ยหรือว่าผมยังไม่ได้ ใช้มันนานพอหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องมีการ break in เพิ่ม แต่ว่าผมก็ใช้มาเป็นอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นคือความรู้สึกเนี่ยก็จะเริ่มที่จะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เพราะในเรื่องของการบีบหูเนี่ยนะครับ คือค่อนข้างที่จะสำคัญถ้าเกิดว่าผมเป็นคนฟังเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะฟังเป็นเวลานานพอสมควรนะครับเจ้าตัว Xfree Go เนี่ยพอใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็ยังรู้สึกว่าบีบหูนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกรำคาญนิดนึงคือเหมือนกับว่าทุกๆ 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยจะต้องถอดออกมาเพื่อให้แบบ ให้หูไม่ได้พักผ่อนบ้างนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Mpow 059 เนี่ย ผมใส่ได้ ยาวๆเลยนะครับ ใส่นอนได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่า clamping force ของมันเนี่ย ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ตัว pad ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับ คือมันไม่มีการแตะ ใน pad นี้ไม่มีการแตะหูเลยนะครับในบริเวณหูเนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้เกิด hot spot แต่อย่างใด แล้วก็เรื่องที่2นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดของ Mpow มากๆเลย อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะ คือหรือว่าเพราะว่าตัว Xfree Go เนี่ยมาทำให้เสียนิสัยก็ไม่รู้ เพราะว่าในราคาที่พอๆกันเนี่ยนะครับ คือของแถมที่เขาให้เรามาอยู่ในกล่องเนี่ย คือมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เรามาเริ่มต้นก่อนก็คือเจ้าตัว Mpow เนี่ยที่ซื้อมาตอนแรกคือผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะครับ สิ่งที่เขาให้เรามาก็คือเป็นเขาเรียกว่า pouch นะครับ หรือว่าเป็นถุงผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าปกป้องหูฟังเราเนี่ย แทบจะไม่ได้นะครับ อันนี้คือ ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ นี่คือเป็น pouch ที่เขาให้เรามาคือความรู้สึกมันเนี่ยคือมัน ก็คือผ้ากำมะหยี่เท่านั้นเองนะครับ ถุงผ้ากำมะหยี่ซึ่งไม่มีความ protect ไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้ นะครับ เหมือนเป็นผ้าล่มธรรมดาทั่วๆไป แต่ในทางกลับกันนะครับ คือเรามาดูของเจ้าตัว Xfree Go ตัว Xfree Go เนี่ย นี่ครับดูดิ เขาให้เรามาเป็นเหมือน กึ่งกึ่งเคสแข็งเลยนะครับ ตัวนี้นี่เราสามารถ โยนเข้าไปในกระเป๋าเดินทางเราได้ ถ้าเกิดว่าเราจะออกเดินทางนะครับ แล้วก็ เดินทางได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะปกป้องหูฟังของเราได้อย่างแบบสุดยอดมากๆนะครับ โอ้โห นี่ยังผมยังไม่ได้เอาไอ้ตัว user manual ออก นะครับ นี่ครับ คือมันเป็นเหมือนกึ่งๆจะเป็น hard shell case แล้วนะครับ ถือว่าเป็นเคสแข็งแล้ว ตัวนี้นี่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับเจ้าตัว Xfree Go มากๆ ที่เขามีการแถมเจ้าตัวเคสแข็งนี้มาให้ด้วยนะครับ ส่วน อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยไม่มี อะไรที่เหมือนกับว่าพิเศษมากกว่านั้นก็คือสายที่เขาให้เรามาเนี่ยก็จะเป็นตัว micro USB ยังเป็น micro USB อยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สายแจ็ค 3.5 นะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไปเนี่ยแล้วแบตหมดนะครับ มันก็ยังจะมีเจ้าตัว รูหูฟังนะครับ มาให้เราเสียบได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นคือไม่ต้องห่วงเลย ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยต้องพูดนิดนึง ที่ผมใช้มาเนี่ยนะครับ คือโอ้โหอาทิตย์หนึ่งนี่ถือว่าแทบไม่ต้องชาร์จเลยดีกว่านะครับ คือทั้งสองตัวนี้เนี่ย จากการใช้งานมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-25 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ชาร์จแบตทีนึง เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมฟังเพลงอย่างเก่งก็ประมาณ 2 ชั่วโมง อย่างเก่งก็ 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็อยู่ได้ ยาวๆอาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยชาร์จสักทีหนึ่ง แล้วก็มาพูดถึงเรื่องเสียงกันดีกว่า คุณภาพของเสียงนะครับสำหรับรุ่น 2 รุ่นนี้ ถามว่าตัวไหนเสียงดีกว่ากัน คือผมตอบได้เลยว่าเจ้าตัว Xfree Go เสียงดีกว่า ตัวนี้เสียงดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในเรื่องของ ความละเอียดของเสียงแล้วก็ความใส clarity ของเสียงนะครับ แม้ว่าเบสเนี่ยอาจจะเป็นรองเจ้า Mpow นิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบแบบ เขาเรียกว่า balance นะครับ ความสมดุลของเสียงเพลงเวลาที่เราฟังเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย stable ไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่ ตัวนี้นี่ให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะสดใส นะครับ แล้วก็เบสนี่ค่อนข้างที่จะมา เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเองนะ คือผมว่า Mpow เนี่ยเบสเขาเยอะกว่า แต่ว่าถ้าแลกด้วยกับเหมือนเสียงความ ใสของเสียงที่มันน้อยลงเนี่ย ผมเลือกเจ้าตัว Xfree Go มากกว่า แล้วก็ในเรื่องของการพกพาสะดวกนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมชอบการพกพาของเจ้าตัว Xfree Go มากกว่า เพราะว่าชื่อของมันเนี่ย เห็นไหมมันก็คือ ตัวท้ายของมันคือคำว่า Go คือเราสามารถแบบ พกพามันไปได้ทุกที่เลยนะครับ คือมันก็เล็กนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ หมุนตัว ear cup ได้ด้วยนะครับ สบายมากตัวนี้นะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย เจ้าตัว Mpow ของเราเนี่ยนะครับ คือมันก็พับได้นะครับ แต่ว่ามันบิด ตัว ear cup ไม่ได้นะครับ บิดได้สุดก็คือแค่นี้เอง คือเหมือนกับว่าเป็นการที่ adjust การปรับหูของเราเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนิดนึง แล้วก็ส่วนหูฟังทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนที่ใช้หูฟัง High End นะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่แบบเทพๆเลยเนี่ย คือผมต้องบอกก่อนว่า 2 ตัวนี้เนี่ย คือถ้าถามว่าเทียบกับรุ่น High End พวกนั้นได้ไหมที่แบบราคาเป็นหมื่น คือมันเทียบกันไม่ได้นะครับ แต่ว่า ในราคาแบบนี้เนี่ย แล้วก็ได้คุณภาพเสียงแบบนี้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ แต่คือ ใจจริงผมเองเนี่ยอยากจะให้เจ้าตัว Xfree Go เนี่ย นะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวพอร์ตชาร์จ จากเจ้าตัว Micro USB เนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนเป็น USB Type C มาก เพราะว่ามันจะต้อง อยากให้ตาม อนาคตให้ทันรองรับทุกอย่าง คือเจ้าตัว Mpow ตัวนี้นี่ผมเข้าใจเพราะว่ามันออกมาได้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้ว ตัวนี้มันก็ยังเป็น Micro USB เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันออกมาก่อนเขาเยอะ แต่ราคาเนี่ยก็ถือว่ายังสูสีกันอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่า ต้องให้ผมเลือกจริงๆเนี่ยทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยนะครับในงบไม่เกิน 1,500 บาท ผมขอเลือก Xfree Go แน่นอนนะครับ แม้ว่าเจ้าตัว Mpow เนี่ยจะใส่สบายกว่า นะครับ คือการใส่สบายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรสำหรับตัวผมเอง แต่ว่าด้วยปัจจัยอื่นๆเนี่ยอย่างไอ้เคสแข็งเนี่ยนะครับ คือทุกๆอย่างเนี่ยมันทำให้เจ้าตัว Xfree Go เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า จะมี battle อะไรแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ วันนี้sansernก็ขอลาไปก่อน ใส่หน้ากากด้วยขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace.